หน้า โรงแรมสถานีรถไฟหาดใหญ่ครับ ด้านหลังก็เป็นสถานีรถไฟหาดใหญ่ครับผม หาดใหญ่วันนี้คึกคักไปแล้วครับ
ถ่ายรูป
นี่ครับ ซื้อของมาจากตลาดวังประจันทั้งหมดครับ มีเยอะมาก อันนี้ เป็นขนมของสตูลครับ ขนมของจังหวัดสตูล ชื่ออะไรนะ
อันนี้ขนมครบรัก ไส้เหมือนขนมปั้นสิบน่าจะเป็นไส้ปลา
ขนม ขนมครบรัก ของ
จังหวัดสตูล
จังหวัดสตูลนั่นแหละขนมขึ้นชื่อเขาครับ
แล้วก็
อันนี้เป็นขนมมาเล
งาบุดะ
บุกหงาบุดะ แล้วก็ส่วนอันนั้น
ขนมไข่เต่า
ขนมไข่เต่าครับ พวกนี้ก็เป็นขนม
ก็
ทอฟฟี่เนาะ
อันนี้
เป็นไม่เป็น
พวก ขนมมาเลยอะเห็นทั่วไปพวกโอ๊ตพวกอะไรเป็นลูกพรุนอะไรเงี้ย
เป็นผลไม้ แล้วก็เป็นโอ๊ตครับ
น้ำอย่างร้อยแบบเนี้ยแล้วก็ข้าวโอ๊ตแล้วก็มันฝรั่งเผ็ด
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยลองซื้อมาดูครับ แล้วก็นู่นมีโคปี
อันนี้
นะ
เขาบอกอร่อย
ยี่ห้อเบน คอฟฟี่ นี่นะมี50ซองเลยนี่ได้เยอะดีอะร้อยนิดนิด110 บาท แล้วก็ส่วนอันนั้นเป็นนะกุ้ง
อะไรไม่รู้เห็นเป็นไส้กุ้งไม่ซื้อมายังไม่ได้ชิม
เป็นไส้กุ้งจากมาเลเหมือนกันแล้วก็อันนั้นขนม
ลูกกูด
ลูกกูดใช่ไหม
เออ
แต่กูดเนี่ยนะแต่นั่นน่าจะเป็นลูกกูดได้เยอะมากเลย35 บาท
อะไรไม่รู้
แล้วก็อันนี้เป็นนมแพะ
แพ้ นี่ก็เครื่องประดับ
อันนี้เครื่องประดับ3 อัน 50
นี่ อันนี้3 อัน 50เนี่ยอะไร 20
อันนั้นแม่ค้าแถมนะทุเรียน
นี่แม่ค้าเขาให้มา
ส่วนนั้น50
นี่50
แล้วก็นี่
ผ้าถุงกับสโลง
เป็นปาเต๊ะ ใช่ป่ะ ปาเต๊ะกับสโลง ก็100เอ้ยไม่ใช่ 101 3 ผืน 120
สาม อันสาม ผืน 200
เอ้ย3 ผืน 200นี่ฮะอันนี้จาก ตลาดชายแดนไทยมาเลเซียที่วังประจันครับ มีคนข้ามด่านเยอะด้วยวันนี้เห็นมีมาเลมาเยอะเลยครับ หมดไปกี่บาทเท่านี้
เดี๋ยวนับก่อนนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับอันนี้100
คิดจดเลยแล้วกันเดี๋ยวหาดูก่อน
100แล้วก็อันไหน3อันอีกนะ เอ้ยอันนี้3อันแล้วก็200 แล้วอันนั้น100 300ใช่ป่ะ300อันนั้นเนี่ย400อ่ะ400อีกไป100ก่อน400แล้วก็ แพะเท่าไหร่อ่ะ แพะเท่าไหร่
120
400 500 530 30 730ก็ประมาณ700ประมาณ700นิดๆแต่ไม่เกิน750ครับ นี่ฮะ
เดี๋ยวคิดให้อีกที
อ๋อยังมีนั้นอีก ใช่7ยังมีนั้นอีกอันนั้น50 ประมาณเกือบ800ครับไม่ถึง800 ดี
ใหม่ เดี๋ยวคิดใหม่คิดใหม่
เนี่ยรีวิวของ
110
มาจากที่ ด่านชายแดนบ้านวังประจันครับของถูกมาก ของถูกมาก
อ๋ออันนี้สามอย่างร้อย
ไม่แพงครับ อันนี้ครับระหว่างทางที่กับ จากสตูลจะมาหาดใหญ่ครับผม อยู่ตรงช่วงอำเภอรัตภูมิกับควนกาหลงครับ นี่ผมไปได้จำปาดะมา อันนี้แบบข้างถนนเลยนะเนี่ยไม่ข้างถนนที่เขาทิ้งไว้นะแต่คือข้างถนนตรงเวลาคนเขาขายอ่ะเขาตั้งเพิงขาย นี่ฮะจำปาดะครับ ผมไม่เคยกินเหมือนกันจะลองดูว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้กลิ่นโคตรแรงเลย <laughs> แรงกว่าทุเรียนครับเนี่ยอันนี้ทุเรียนอันนี้จำปาดะนะอันนี้เขาขายโลละ50 บาท ส่วนอันนี้ทุเรียน เขาบอกว่าเป็นทุเรียนอะไรสองฝน
หมอนทองสองฝน
หมอนทองเป็นทุเรียนพันหมอนทองสองฝน ก็คือฝนของอ่าวไทยและฝนของอันดามัน เนี่ยจะลองดูว่าอร่อยไหมแต่ดูว่าก็น่าจะใช้ได้นะแต่กลิ่นแรงสู้เท่าไม่เท่าอันนี้แน่นอน อันนี้กลิ่นโอเคกว่าครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ผลไม้ฮะน่าจะเป็นผลไม้ป่าพอดีแม่ค้าเขาถามว่าเคยกินไหมรู้จักเปล่าเขาถามรู้จักเปล่า บอกไม่รู้จักตอนแรกตอบเพราะว่ามะไฟเขาบอกว่ามันไม่ใช่มะไฟ เขาบอกว่ามันคือ ไอ้อะไรนะ อะไรนะ
จำปูลิง
จำปูลิง ชื่อว่าจำปูลิง อันนี้จำปาดะอันนี้จำปูลิง เนี่ยเดี๋ยวจะลองดูว่าเนี่ยมีเขาบอกมาให้หน่อยละ เนี่ยมันจะสีส้มๆ รีวิว ของพื้นถิ่นถือว่าเป็นของพื้นถิ่นแล้วกันเพราะว่าจำปาดะก็มีทางใต้ อันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะจำปูลิง แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าพิเศษเหมือนกันจริงๆทุเรียนมันก็มีทุกหลายๆที่ทุกที่นะ ทุเรียนมันก็หมอนทองก็มีหลายที่แต่นี่เขาว่าพิเศษตรงที่เป็นทุเรียนสอง ฝน ฝนอันดามันแล้วก็ฝนของอ่าวไทยครับ รีวิวของพื้นถิ่นแล้วกันครับ ตอนนี้อยู่ที่หาดใหญ่ครับผม ตอนนี้เรากำลังพิสูจน์ทุเรียน2ฤดูกันอยู่ครับ
สองฝน
ทุเรียน2ฝน2ฤดูเลยวะ ตอนนี้เรากำลังพิสูจน์ทุเรียน2ฝนกันอยู่ครับ ฝนอ่าวไทยกับฝนอันดามันครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง พิสูจน์แล้วปรากฏว่า คือ มัน ไม่เหมือนทุเรียนทางภาคตะวันออก แล้วก็หลายๆที่ที่ชิมมา มันก็หวานแหละครับ เนี่ย แต่มันจะออกแบบว่า ติด ขม มีติดขมด้วยนะ เหมือนชะนีเนาะ แต่คือมีความมัน มีความมันมากกว่าหวานอะ เนาะ
ไม่หวาน
ความมันประมาณ60อะ หวาน30ขมมีนิดๆ 10% ไม่ถึงดี แต่มันก็ อร่อยนะ ตอนแรก ดูเหมือนจะไม่เละ ปรากฏว่าพอมาจับแล้วก็มากินก็เละนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าถ้าอีกหน่อย ถ้าไม่ตัดมันก็หล่นแล้วแหละ เพราะว่าตอนจริงๆอ่ะ จะเอามาเป็นลูกครับผม แต่พอดีขี่มอไซค์ กลัวเดี๋ยวมัน ไปแบบว่าเราไปได้รับบาดเจ็บด้วยแหละ ก็เลยให้เขาปอกมาดีกว่า มันจะให้ไม่งั้นจะโชว์ลูกก็แหละ แต่มีถ่ายไว้อยู่ครับ มีถ่ายไว้อยู่ เดี๋ยวเอามาให้ดู ก็อร่อยไปแบบนะครับผม ทุเรียน สองฝน มันก็เป็นกิมมิคดี เป็นแบบว่ามีเรื่องราวดีเลย
มี story
มี story มีเรื่องราวดีครับ ใครผ่านไปแถวๆบริเวณที่จะไปสตูลอ่ะ ขายเต็มหมดเลยสองข้างทางเลย
เออรัตภูมิอ่ะ
ง่ายเนี่ยไปสตูลอ่ะ เข้าตรงสตูลต้องผ่านอยู่แล้ว
เลยด่านไอเลยสัญลักษณ์ไอ้ประตูนั้นอ่ะเจอเลย
นะฮะ มีเยอะ สองข้างทางมีเห็นมีทั้งลำไย มีทั้งทุเรียน แต่ช่วงนี้ทุเรียนเยอะมาก ช่วงประมาณเนี่ย ประมาณกลางๆปีนะครับ กลางๆปีมันกรกฎาสิงหา มีเยอะ ใครผ่านไปทางนั้นก็ลองซื้อดูได้นะ เพราะว่าตอนที่ผมจอดสักพักก็มีคนมาจอดเต็มไปหมดเลย ลองดูครับผม ต้องลองพิสูจน์เองครับ ลิ้นแล้วก็สัมผัสแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ส่วนตัวคือ แลดูมันก็ไม่เหมือนทุเรียนหมอนทองพันธุ์อื่นๆนะครับผมแต่ผมใช่
ไม่เหมือนกันเลย หมอนทองเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะปลูกต่างที่แต่รสชาติไม่เหมือนกัน
พอดีผมว่าชิมมาหลายที่แล้วแหละ ก็ไม่เหมือนกัน ไปชิมเบตงก็อีกแบบนึง
อีกแบบนึงโกลกก็อีกแบบ
ไปชิมโกลกทุเรียนพื้นบ้านก็อีกแบบนึง แต่เม็ดอะเม็ดลีบอยู่เนี่ย เม็ดลีบ ให้ดูเม็ดกัน เนี่ย เม็ดไม่ใหญ่อะเม็ดลีบ เหมือนหมอนทองปกติครับ รีวิวแล้วกันนะผม ลองไปทานกันดูครับ ทุเรียน สองฝนครับ อันดามันกับอ่าวไทย